เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ รูปปั้นเทวรูปกินคนครับ มันเป็นเรื่องเล่าประหลาดสยดสยองน่าสะพรึงอีกเรื่องละครับ ตาก้องก็จึงขอนำเอามาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง ครับอดีตกาลนานเนมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาได้รวบรวมเงินที่หามาได้ทั้งชีวิตนะครับ เอาไปซื้อที่ดินร้างแปลงหนึ่งท้ายหมู่บ้านแถวแถวชนบทที่ห่างไกลโพ้นนะครับ เนื้อที่ตรงนั้นก็ราวๆห้าไร่ได้ และเขามุ่งหวังว่าจะปักหลักชีวิตเป็นชาวไร่ชาวสวนและก็ได้ปลูกกระท่อมหลังเล็กๆไว้บนที่ดิน เขามุ่งหวังว่าจะใช้ผืนดินห้าไร่แปลงนี้ทำเป็นสวนเป็นไร่ปลูกผักผลไม้เอาไปขายเป็นอาชีพ ครั้นเมื่อเขาเข้าไปอาศัยในกระท่อมเรียบร้อย ต่อมาต่อมาเขาก็ได้ออกไปทำการเคลียร์พื้นที่ตัดริกิ่งหมอกกิ่งไม้ขุดดินถางหญ้าให้เรียบเพื่อจะได้ลงพืชผักผลไม้ตามความมุ่งหวังแล้วครับ บ่ายวันหนึ่งขณะที่เขากำลังใช้จอบขุดเกลี่ยพื้นดินอยู่นั้น อยู่ๆจอบของเขาก็ไปสะดุดขุดโดนเข้ากับวัตถุแข็งๆอะไรสักอย่างหนึ่งจนทำให้จอบของเขานี่บิ่นครับ เขาก็จึงได้นั่งลงแล้วก็เอามือคุยๆดูว่าจอบขุดไปโดนอะไร และในที่สุดเขาก็เจอเอากับหุ่นรูปปั้นเทวรูปหัวล้านอ้วนนั่งเอามือทั้งสองลูบอยู่บนพุงตัวเองใบหน้านี่สะแยะยิ้มแต่ก็ยิ้มแบบน่ากลัวน่ากลัวครับ รูปปั้นนี้ไม่ใหญ่มากมายนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะก็ ราวๆสักครึ่งแข้งครึ่งขาของเขาเองครับ ชายหนุ่มเห็นว่ามันเป็นรูปปั้นเทวรูปแถมลักษณะก็ดูน่ากลัว สมควรที่จะเอาไปไว้ที่วัด เย็นวันนั้นเขาก็จึงได้ขุดนำเอารูปปั้นเทวรูปนั้นขึ้นแล้วก็นำเอาไปให้หลวงพ่อที่วัดล่ะครับ ครั้นพอหลวงพ่อท่านเห็นรูปปั้นเทวรูปนั้นเข้าครับก็มีอาการตกใจครับ รีบให้เด็กวัดไปตามพระเณรมารวมกันทันทีครับ ชายหนุ่มสงสัยและก็แปลกใจก็จึงได้ถามหลวงพ่อท่านว่ามีอะไรหรือเปล่าครับหลวงพ่อ เดี๋ยวให้เสร็จพิธีก่อนแล้วอาตมาจะเล่าให้ฟังทีหลังนะโยม ตอนนี้มันก็เริ่มจะค่ำแล้วต้องรีบๆกันหน่อย จากนั้นเมื่อทางพระที่วัดทำพิธีนำเอารูปปั้นไปใส่ในเมรุเผาศพแล้วก็สวดพระคาถาแปลกๆคล้ายๆทำการเผาศพยังไงอย่างนั้นนะครับ ครั้นพอเสร็จพิธีหลวงพ่อก็จึงได้เล่าว่า รูปปั้นนี้มันคือรูปปั้นของเขมรโบราณ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ารูปปั้นกินคน ไม่มีใครเจอมาหลายสิบปีแล้วล่ะ เอ็งนี่มันซวยจริงๆที่ไปขุดเอาขึ้นมา ชายหนุ่มได้ยินตกใจกลัวครับ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้หยิบยื่นเอาผ้ายันให้เขาพร้อมกับบอกว่า ผ้ายันเนี่ยแค่ช่วยบังตาไม่ให้มันเห็นเรา และที่พวกอาตมาพากันทำพิธีสวดนั้นก็เป็นแค่เพียงการสวดขับไล่มันไปชั่วขณะระยะหนึ่งเท่านั้น แต่เชื่อว่าไม่นานมันคงต้องกลับมาแน่ครับ แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวอาตมานี่จะไปตามหมอเขมรมาสะกดมันไว้ ระหว่างนี้ก็ให้นำเอาผ้ายันติดตัวตลอดเวลานะ แต่ที่สำคัญอีกอย่างก็คือห้ามทำเลือดหยดลงพื้นห้ามทำเลือดออกเพราะกลิ่นคาวเลือดนี่จะทำให้มันตามกลิ่นเลือดของเราจนมาเจอเราล่ะครับ จากนั้นเขาก็เดินทางกลับจากวัดมาที่กระท่อม จิตใจของชายหนุ่มเริ่มหวาดหวั่นจนเขานอนไม่หลับครับพอล่วงเวลาไปจนถึงเกือบจะสองยาม เขาก็ได้ยินเสียงเสียงวัวครับเสียงวัวเสียงควายมันร้องระงมลักษณะทรมานมาก เขานอนคุมโปงด้วยความหวาดกลัว ไม่นานนักเสียงก็เงียบไป เขาม่อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พอตื่นรุ่งเช้าวันต่อมาเขาพยายามไม่คิดถึงเรื่องเมื่อคืนแล้วครับ ตั้งใจว่าจะทำไร่ทำสวนต่อไป จนตกบ่ายๆเขาก็ได้เดินทางไปยังตลาดนัดของหมู่บ้าน แล้วก็บังเอิญครับไปได้ยินพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาคุยกันขโมงโฉงเฉงเรื่องของเสียงวัวควายร้องเมื่อคืน ต่อมาก็จับใจความได้ว่าฝูงวัวฝูงควายถูกควักเครื่องในออกไป พากันตายกันยกคอกครับแถมเจ้าของบ้านของวัวควายนั้นก็ตายยกบ้านกันทุกคนเหมือนกัน ทุกคนนอนตายท้องกลวงโบครับ จากนั้นชายหนุ่มก็จึงได้ถามไปว่าเออเออแล้วแล้วใครมันเป็นคนทำพอจะรู้มั่งไหมครับคุณป้า จากนั้นหลายคนก็ชิงกันบอกว่ามันต้องเป็นเทวรูปกินคนที่เคยอาละวาดที่หมู่บ้านใกล้ๆบ้านเราเมื่อหลายปีก่อนแน่ๆเพราะครั้งโน้นชาวบ้านก็ถูกกินตายถูกควักไส้ออกมาแล้วก็ตายกันยกหมู่บ้านจนถูกทิ้งร้างมาถึงปัจจุบันนะครับ มันดูเหลือเชื่อ แต่มันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นตอนสมัยป้ายังเป็นสาวๆอยู่ละพ่อหนุ่ม แต่ต่อมาก็มีหมอผีเขมรมาสะกดวิญญาณจับมันไปฝังดิน แต่ก็ไม่รู้ว่าฝังเอาไว้ที่ไหน นี่คงมีใครทะลึ่งไปขุดขึ้นมา มันเลยตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกแน่ๆเลย ชายหนุ่มรีบเดินห่างออกไปทันทีครับ คืนนั้นอีกคืนครับขณะที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องผสมเสียงหัวเราะอย่างน่าสะพรึงกลัวครับ แต่ชายหนุ่มก็อยากจะรู้ว่ามันคือเสียงร้องอะไรกันแน่ มันใช่เสียงของรูปปั้นเทวรูปจริงหรือเปล่า เขาจึงหยิบเอาผ้ายันมากำไว้ในมือแน่นแล้วก็เดินไปแง้มหน้าต่างมองออกไป เขาเห็นร่างดำทะมึนของรูปปั้นเดินวนไปวนมาคล้ายๆว่ากำลังมองหาอะไรอยู่ ไม่นานก็หันมามองทางเขา เขาตกใจมากครับรีบปิดหน้าต่างห้องเบาๆกลับไปนอนขดห่มผ้าด้วยความกลัวว่ามันจะเห็นเขาหรือเปล่าเนาะ จากนั้นเสียงนั้นมันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ห่างออกไป เดี๋ยวก็ใกล้เข้ามา วนเวียนวนเวียนอยู่รอบกระต๊อบของเขา จนใกล้สว่างเสียงนั้นมันจึงค่อยเงียบหายไป พอตกตอนเช้าครับ สายๆหน่อยเขาก็รีบเดินทางหวังว่าจะไปบอกหลวงพ่อที่วัด แต่ก็ไปพบเข้ากับงานศพหลายศพเต็มศาลาวัดเขาได้เดินเข้าไปถามหาหลวงพ่อสมภารวัดกับพระลูกวัดท่านหนึ่งก็จึงได้รับคำตอบว่า หลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อคืนนี้ พระรูปนั้นเล่าว่า หลังจากทำพิธีเสร็จคืนนั้นแล้วหลวงพ่อท่านก็เกิดเป็นห่วงคนที่บ้านของท่าน ก็จึงได้ออกเดินทางหวังจะเอาผ้ายันต์ไปให้ทุกคนทั้งบ้านได้ติดตัวไว้ป้องกัน แต่พอรุ่งเช้ามาก็มีคนไปพบศพของท่านเสียชีวิตอยู่ระหว่างทางก่อนจะถึงบ้าน แถมย่ามที่ใส่ผ้ายันก็ตกไปลอยน้ำอยู่ใกล้ๆกับบริเวณท่านเสียชีวิตนั่นแหละครับและคนที่บ้านท่านนั้นก็คือคนที่ตายหมดบ้านพร้อมฝูงวัวฝูงควายที่ตายนั่นแหละคือบ้านของญาติโยมของหลวงพ่อนั่นเองล่ะครับ กำลังคุยกันอยู่ดีๆก็ได้มีท่านรองเจ้าอาวาสเดินเข้ามาสมทบพร้อมกับบอกชายหนุ่มว่า ตอนนี้พวกเราคงทำอะไรไม่ได้หรอก ต้องรอให้หมอเขมรเข้ามากำลาบสะกดมัน แต่ตราบใดที่พวกเรายังมีผ้ายันต์พกไว้มันก็จะช่วยบังตาเทวรูปร้ายไม่ให้มองเห็นเรา ต้องทนทำใจรอหมอเขมรมาละกัน ชายหนุ่มก็ยอมทำตามทำใจครับนำเอาผ้ายันต์บังตาติดตัวของเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้น บ้านนาแห่งนี้ที่เคยคึกคักก็ดูจะเงียบสงบลง ทุกคน ทุกครอบครัว ต่างก็พากันล็อกดาวน์ work home กันหมดอยู่แต่ในบ้าน ทุกคนมียันบังตากันหมดนะครับไม่ยอมออกไร่ออกสวนกันเลยทีเดียวเชียว จนหลายวันต่อมา หมอผีเขมรขมังเวทก็มาถึงหมู่บ้านครับจากนั้นเขาก็ได้เดินตรงไปยังบ้านของชายหนุ่มตามคำบอกเล่าของชาวบ้านและพระที่วัด พอไปถึงก็ไม่พบไม่เห็นไม่มีวี่แววของชายหนุ่มเจ้าของบ้านเจ้าของกระท่อม หมอเขมรและชาวบ้านพร้อมพระก็จึงได้เดินเข้าไปบริเวณสวนซึ่งยังมีหญ้ารกรังอยู่เพราะชายหนุ่มยังเคลียร์พื้นที่ไม่เรียบร้อย ต่อมาพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับตอไม้ที่เปื้อนเลือดพร้อมรอยเท้าแปลกๆครั้นพอเดินตามรอยเท้าลึกเข้าไปลึกเข้าไปก็ได้พบเข้ากับร่างของชายหนุ่มนอนตายแน่นิ่งครับตานี่เหลือกถลน ที่ท้องกลวงโบ และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือบริเวณท้องอันกลวงโบของชายหนุ่มนะมีเทวรูปอยู่ในท้องของเขาครับ แถมใบหน้าของเทวรูปนั้นก็ยังสะแยะยิ้มสยดสยองน่าสะพรึงมากตลอดร่างของเทวรูปนั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือดคล้ายกับว่ามันเพิ่งอิ่มจากอาหารนั้นโอชะมื้อใหญ่ยังไงอย่างนั้นนะ จากนั้นหมอผีก็จึงได้หยิบเอาเครื่องรางของขลังออกมาแล้วก็ลงนั่งบริกรรมคาถาสะกด แล้วก็ได้เอื้อมมือเข้าไปควักเอารูปปั้นเทวรูปในท้องของชายหนุ่มนำไปยัดใส่ลงในย่ามอาคมของเขาทันทีและก็ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนำศพของชายหนุ่มไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีครับ แต่สิ่งที่มันยังคาใจของพวกชาวบ้านก็คือเมื่อชายหนุ่มเขามีผ้ายันต์บังตาติดตัวอยู่ตลอด ทำไมเทวรูปมันจึงมองเห็นเขา หมอผีเขมรก็จึงได้สรุปและก็สันนิษฐานว่า ชายหนุ่มคนนี้ คงกลัวเสียงของเทวรูปมาก อาจจะถึงขั้นกลัวแบบสติแตกก็จึงได้วิ่งหนีเทวรูปออกจากบ้านจากกระท่อมมาแต่ก็ดันพลาดท่าไปเตะเอาตอไม้ที่เราเห็นว่ามีเลือดอยู่นั่นแหละ ครั้นพอเลือดออกเทวรูปผีมันก็ได้กลิ่นคาวเลือดของเขา มันก็เลยตามกลิ่นคาวเลือดมาเจอจนได้และในที่สุดเขาก็จึงถูกเทวรูปกินนั่นแหละครับท่านสวัสดีดีดี อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่าน สวัสดี